สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับทางช่อง ซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ วันนี้ผมจะมารีวิวการเช็คดู หรือว่าแก้ปัญหาครับผมคันนี้เป็น เวฟ 125R นะครับ เวฟ 125R R หรือเปล่าครับ R ใช่ครับตัว R ครับ ลูกค้าบอกว่ามันมีปัญหาที่ว่าลูกค้าขี่มาแล้วบอก ดับไปเฉยครับผม ขี่มาแล้ววูบ ดับไปเฉยนะครับ ผมก็เลยถอดหัวเทียนออกมาดูครับ ดูก่อนเลยเดี๋ยวเราดูหัวเทียนก่อนครับว่าหัวเทียนบอดหรือเปล่าครับผม หัวเทียนไม่มีไฟมาครับ ไฟไม่มา คราวนี้เราก็จะเช็คดูที่ คอยหัวเทียนครับ ว่า คอยหัวเทียน ดูคอยหัวเทียนว่าไฟมาหรือเปล่าครับ เช็คดูครับ ก็ไม่มีไฟมาเลยครับ แปลว่าระบบไฟเนี่ย น่าจะมีปัญหาครับ ระบบไฟไม่รู้ว่าตัวไหนพังครับ หรือว่าขาดในครับ หรือว่าสายหลุดอะไรประมาณนั้นครับ ก็ คราวนี้ผมก็จะรื้อออกมาครับผม ผมก็จะรื้อออกมาก่อนครับ หรือดูอะไรก่อนหรือดูสวิตช์กุญแจ ดูสายคอยครับ สวิตช์กุญแจสายคอยหรือว่าสายไฟแบตเตอรี่ว่ามันช็อตหรือเปล่าครับผม ก่อนอื่นก็ดูว่าสายแบตเตอรี่ บวกลบมันช็อตกันหรือเปล่าครับ ถ้ามันช็อตไฟก็จะไม่มานะครับ แล้วก็ สายแบตเตอรี่ครับเอาไม่ใช่ สายสวิตช์กุญแจครับว่าขาดหรือเปล่าครับ แล้วก็ดูสายคอยครับผม ก่อนอื่นครับผม เดี๋ยวขอรื้อก่อนครับ ตอนนี้ก็ถอดแบตออกมาแล้วครับ ถอดแบตรู้สึกว่าแบตไม่มีไฟแล้วนะครับ มาดู ขั้วแบตครับ ขั้วบวกขั้วลบก็ไม่น่าจะช็อตกันครับ แบตก็ไม่มีไฟแล้วครับ เดี๋ยวจะลองไปชาร์จดูครับ คราวนี้เราก็มาดูที่สวิตช์กุญแจครับ มาเปิด มาแกะสวิตช์กุญแจดูครับ วิธีแกะก็คือแกะตรงตะกร้าหน้านะครับ บังแต่ตรงหน้านะครับ ตอนนี้ก็ถอดดูสายสวิตช์กุญแจแล้วครับ ปรากฏว่า ไม่ขาดไม่หลุดไม่ขาดครับ เดี๋ยวก็จะลองต่อตรงดูก่อนครับ เผื่อสวิตช์กุญแจมันเสียครับผมเผื่อมันเสียข้างในครับ มีสายแค่สองเส้นนะครับ จะมีสายแค่สองเส้นครับ เราจับเสียบกันเลยครับ จับเสียบกันเลยก็กลายเป็นต่อตรงครับ เหมือนว่าตัวต่อตรงครับ ส่วนในสวิตช์กุญแจครับ นี่สายกุญแจครับ มันไม่เสียนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในมันเสียหรือเปล่าครับ เพราะว่า ขับอยู่ดีแล้ว มันวูบไปครับ วูบไปเลยครับ ตอนนี้ก็ไม่มีครับไฟไม่มาก็แปลว่าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่สวิตช์กุญแจครับ คราวนี้เราก็มารื้อดูที่สายคอยครับว่ามันมี ช็อตมีขาดหรือเปล่าครับผมคราวนี้ต้องรื้อเยอะครับ พอรื้อออกมาครับ มารื้อดูมันยังไม่ได้รื้อกาบข้างครับรื้อเฉพาะคอนโซลกลางตรงนี้ครับ แล้วก็ เจอปัญหาแล้วครับ สืบให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ สาย pulser coil มันขาดครับ นี่ครับ นี่คือสาย pulser coil ครับ มันจะเป็นสายสีฟ้าครับ แต่มีรอยต่อมาแล้วครับ สายสีฟ้าแต่มีรอยต่อมาแล้ว ฟ้าแถบเหลืองครับ มีรอยต่อมาแล้วครับ นี่ครับ มีรอยตัดต่อมาแล้ว มันขาดครับ คราวนี้ก็จะมาต่อให้ดูครับว่ามันใช่หรือเปล่าครับ น่าจะใช่ 100% ครับผม สำหรับสาย pulser coil ครับ นี่ครับ นี่ครับมันขาด ผมก็จะต่อตรงให้ดูก่อนครับ แล้วค่อยเก็บรายละเอียดทีหลังครับ มันจะเป็น ตัวกำหนดการจุดระเบิดของไฟหัวเทียนครับ ว่าให้ไปจุดระเบิดตรงไหนครับ จุดระเบิดตรงที่ ลูกสูบขึ้นเกือบสุดครับผม หรือว่า จุดระเบิดให้ถูกจังหวะครับ ถ้ามันตัวนี้ขาดมันก็จะไม่มีไฟมาครับ ไม่มีตัวไปสั่งการก็ให้คอยของเทียนมาทำงานครับ มาดูครับ มาดูว่าไฟมาเปล่าครับ ตอนนี้สวิตช์กุญแจไม่ได้ใช้แล้วครับ เพราะว่าต่อตรงกันแล้วครับ นี่ครับ ไฟหัวเทียนเต้นเลยครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ ติดแน่นอนครับผม เดี๋ยวจะใส่ไอ้ ปลั๊กหัวเทียนแล้วก็สายหัวเทียนครับ ใส่ปลั๊กหัวเทียนแล้วก็ใส่หัวเทียนเข้าไปครับ ว่าเครื่องติดหรือยังครับว่าติดไหมครับ คงจะตัวนี้แน่นอนครับผม เพราะว่า ลูกค้าเขาบอกว่า รถมันขี่ดีๆอยู่ครับ อยู่ดูรถมันวูบไปเฉยครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุที่มันขาดมันเกิดจากอะไรครับ น่าจะ ตามรอยครับ ตามที่ดูครับ รอย ดูรอย ที่มันขาดครับ น่าจะเป็นหนูกัดครับ คล้ายๆมันโดนแทะครับ คล้ายๆว่าโดนแทะไว้ครับผมโดนหนูแทะประมาณนั้นครับผม ตอนนี้ใส่ของเทียนเข้าไปเรียบร้อยครับคราวนี้ก็จะสตาร์ทให้ดูครับผม เนี่ยติดแล้วครับ เครื่องก็ค่อนข้างจะหลวมแล้วครับผมเพราะว่า มันควันแล้วครับแล้วก็เบาไม่ค่อยอยู่นะครับอันนี้คือทำให้ติดก่อนครับทำให้ลูกค้าว่าให้ติดขี่ได้ก่อนครับถ้าเราจะ พอลูกค้ามาเอารถเราก็จะค่อยจะบอกว่าอาการมันเป็นยังไงมั่ง มันตั้งหน้าซ่อมไหมประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวคันนี้คราวนี้ก็จะมาต่อสวิตช์กุญแจเข้าไปครับ ตอนนี้คือต่อตรงอยู่ครับตอนนี้ก็จะต่อ เข้าสวิตช์กุญแจระบบมันครับ รู้สึกว่ากุญแจมันจะซ่อนครับ เราต่อตรงนี้ก็ได้ครับ ขอให้มันไม่ช็อตครับ ไม่ช็อตกับโครงครับผม ไม่ช็อตกับโครงมันก็จะ ไม่มีปัญหาครับ ต่อให้ดูครับ คราวนี้เราก็จะใช้สวิตช์กุญแจครับ เรียบร้อยครับผม ก็ เป็นการเช็คแก้ปัญหา อาการ รถ เวฟ 125ขี่มาดีๆแล้วดับไปเฉยๆครับ ลูกค้าบอกมาอย่างนั้นครับเราก็ทำตามลูกค้าครับผม ก็เช็คเจอแล้วครับผมอย่างที่ทำให้ครับ วิธีการเช็คก็ประมาณนี้ครับ ก็คือเช็คแบตเตอรี่ว่าช็อตหรือเปล่า ขั้นตอนแรก2มาดูที่สวิตช์กุญแจว่าเสียไหม ถ้าสวิตช์มันไม่เสียแล้วต่อมาแล้วก็ดูที่สายคอยสายหัวเทียน สายคอยหัวเทียนสาย pulser coil ครับผมแล้วค่อย แต่ยังไม่ลึกไปกว่านั้นครับตัวเจอก่อนครับผมก็คือสาย pulser coil ขาดครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ